โอเค สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนของบทสนทนาของบทที่ 3 ของป .6 กันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านหัวข้อของบทที่ 3 กันนะครับ เหมือนเช่นเคยเลยนะครับ อ่านตามชื่อนะครับ第三课บทที่ 3我可以玩游戏吗นะครับเดี๋ยวจะอ่านรวบทีเดียวเลยครับผู้ตอบชื่อนะครับ我可以玩游戏吗แปลว่านะครับผมขอเล่นเกมได้ไหมหรือผมสามารถที่จะเล่นเกมได้ไหมนะครับอันนี้หัวข้อก็ผ่านไปก่อนนะครับ เรามา เรียนรู้เนื้อหากันเลยนะครับผู้ตอบชื่อ学一学มาเรียนกันเถอะ学นะครับแปลว่าเรียน学一学ก็คือมาเรียนกันนะครับ โอเคสไลด์แรกนะครับก็ ชายหนุ่มสองคนนะครับกำลังพูดคุยกันนะครับเรามาอ่านกันดีกว่าว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับผู้ตอบ是我可以吃吗我ก็คือตัวฉันนะครับ可以ก็คือสามารถที่จะหรือว่าเป็นการขอนะครับ吃ก็คือแปลว่ากินนะครับมาเป็นคำถามนะครับ吃吗กินได้ไหมนะครับ我可以吃吗นะครับแปลว่าฉันกินได้ไหมนักเรียนอ่านตามฉันนะครับ我可以吃吗แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ฉันขอกินได้ไหมนะครับ我可以吃吗ฉันขอกินได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็ตอบว่าอะไรนะครับ可以可以นะครับได้บทนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสไลด์นี้เนาะก็吃แปลว่ากินนะครับ可以吃吗กินได้ไหมนะครับ我可以吃吗ฉันสามารถกินได้ไหมนะครับ ไปสไลด์ต่อไปดีกว่านะครับ โอเคนะครับรูปภาพก็คือมีสาวสองสาวนะครับกำลัง ดูเสื้อผ้ากันอยู่นะครับเขาพูดอะไรกันเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ออกเสียงตามเราเชิญนะครับอ่านตามเราเชิญนะครับก็ลองชื่อตุ我可以穿吗我可以นะครับฉันขอนะครับหรือฉันสามารถที่จะนะครับ穿คือการสวมใส่เนาะอย่างเช่น穿衣服เราเรียนไปแล้วนะครับคำศัพท์穿吗ก็คือสวมใส่ได้ไหมนะครับทั้งประโยคนะครับอ่านตามครูนะครับ我可以穿吗แปลว่าฉันขอลองสวมใส่ได้ไหมนะครับหรือว่าฉัน สามารถที่จะสวมใส่ได้ไหมนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าได้นะครับได้แบบจีนพูดว่าอะไรนะครับ โอเค可以可以นะครับแปลว่าได้นะโอเคสไลด์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือคำว่า穿นะครับสวมใส่穿吗可以穿吗สวมใส่ได้ไหมนะครับไปสไลด์ต่อไปดีกว่านะครับ เด็กผู้ชายคนนี้นะครับชี้ไปที่ประตูนะครับประตูเปิดอยู่แสดงว่าก็ต้องขอให้ ทำสิ่งที่ตรงข้ามกันนะโอเคนะครับผู้ตอบ是我可以关门吗นะครับ我可以ฉันขอนะครับ关门แปลว่าปิดประตูมาได้ไหมนะครับพวกเราเชื่อทั้งประโยคนะครับอ่านตามนะครับ我可以关门吗แปลว่าฉันขอปิดประตูได้ไหมนะครับหรือว่าฉันสามารถที่จะปิดประตูได้ไหมนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า可以นะครับแปลว่าได้可以นะแปลว่าได้นะโอเคไม่มีอะไรมากนะครับก็关门ปิดประตูนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ นักเรียนนะครับก็เด็กชายคนนี้นะครับชี้ไปที่หน้าต่างหน้าต่างนี้กำลังปิดอยู่นะครับแสดงว่าก็ต้องขอเปิดใช่ไหมเพื่อระบายอากาศนะครับโอเคนักเรียนอ่านตามฉันนะครับ我可以我可以开窗户吗อีกรอบนึงนะครับ开窗户吗我可以นะครับฉันขอฉันสามารถที่จะ开窗户吗ใครเปิดครับ窗户หน้าต่าง开窗户มาเปิดหน้าต่างได้ไหมนะครับ เด็กชายคนนี้ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอเปิดหน้าต่างได้ไหมระบายอากาศนะครับ ผู้หญิงคนนี้ตอบว่าไม่ได้นะครับไม่ได้ภาษาจีนจะพูดว่า不可以อีกรอบนะครับ不可以เราเรียนไปแล้วนะครับศัพท์นะครับ可以แปลว่าได้不可以แปลว่าไม่ได้นะครับ โอเคนะครับสไลด์นี้ก็ขอผ่านไปนะครับไม่มีอะไรมากยกเว้นคำว่า开窗户เปิดหน้าต่างนะครับ โอเคต่อไปนะครับหน้าต่อไปก็แล้วกันนะครับก็เด็กคนนี้นะครับจับที่ท้องเจ็บท้องแสดงว่าปวดท้องไม่สบายนะครับก็จะมาพูดอะไรกับครูบางอย่างนะครับเดี๋ยวจะมาอ่านทีละส่วนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปหน่อยนึงนะครับโอเคผู้เราชื่อเหล่าชื่อ คุณครูคะ我不舒服หนูไม่สบายค่ะ โอเคเหล่าชื่อนี่คำนี้รู้อยู่แล้วเนาะ我นะครับหนูหรือฉันนั่นแหละนะครับ不舒服ไม่สบาย舒服แปลว่าสบาย不舒服ไม่สบาย หนูไม่สบายนะครับหนูขออะไร เรามาอ่านกันนะครับอ่านตามครูนะครับ我可以หนูขอ请假吗ลาหยุดได้ไหม รวบอ่านทั้งหมดนะครับเพื่อ是我可以请假吗แปลว่าหนูขอลาหยุดได้ไหมนะครับหรือว่าหนูสามารถที่จะขอลาหยุดได้ไหมนะครับ โอเค ทั้งหมดนะครับอ่านตาม是老师我不舒服我可以请假吗คุณครูนะฮะหนูไม่สบายหนูขอลาหยุดได้ไหมคะนะครับ โอเคเรามาดูคุณครูนะครับคุณครูตอบว่าอะไรนะ ขอซูมเข้าไปนะครับอ่าน到是可以可以แปลว่าได้นะครับคุณครูก็อนุญาตนะครับ可以พูดตามสิครับ你在家你在家你在家ก็คือให้หนูหรือว่าเธอเนี่ยอยู่บ้านนะครับ在家อยู่บ้านต่อไปคำนี้พูด是好好好好好แปลว่าดีนะครับ好好好แปลว่าดีๆนะครับ ทำอะไรดีๆนะครับพูดตาม是休息休息พักผ่อนนะครับพูดตาม是好好休息พักผ่อนดีๆ ครูก็บอกว่าอนุญาตนะครับได้นะครับก็ให้หนูอยู่บ้านนะพักผ่อนดีๆนะครับป้าก็แล้วกันนะครับพูดตาม是你在家好好休息吧แปลว่าให้หนูอยู่บ้านนะแล้วก็พักผ่อนดีๆก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สไลด์นี้นะครับก็เป็นการขอชิงเจี้ยนะครับ ขอลาหยุดนะครับก็ลาหยุดก็ต้อง在家นะครับอยู่บ้านแล้วก็休息พักผ่อนกันนะครับ โอเคต่อไป อันนี้คือพ่อลูกคุยกันนะครับอันนี้หน้าต่อไปเลยเนาะ โอเคนะครับพูดตามใช่นะครับป้าป่ะ คุณพ่อครับ我可以ผมขอ ผมขอหรือผมสามารถที่จะนะครับ玩游戏吗เล่นเกมได้ไหมครับ เด็กชายคนนี้ก็ขอพ่อเล่นเกมนะครับเรามาดูกันว่าพ่อพูดอะไรนะครับพวกเรา是你的作业ทีละคำแล้วกันนะครับพวกเรา是你的 ขอซูมเข้าไปนะ你的แปลว่าของเธอนะครับอะไรของเธอพวกเรา是作业การบ้าน พวกเรา是นะครับ你的作业แปลว่าการบ้านของเธอนะครับการบ้านของเธอต่อไปครับพวกเรา是写完了吗คำนี้คือคำใหม่นะครับผู้ตามชื่อคำนี้สีเหลืองนี้นะครับพวกเรา是写写แปลว่าการเขียนนะครับปกติเราจะใช้คำว่า做作业แต่ว่าในบทนี้นะครับจะใช้คำว่า写作业นะครับ写作业คือการเขียนนะครับ พวกเรา是写完写完นะครับแปลว่าเขียนเสร็จนะครับเขียนเสร็จ写完เขียนเสร็จพวกเรา是了吗了吗แปลว่าหรือยังนะครับพวกเรา是นะครับทั้งประโยคเลย你的作业แปลด้วยนะครับการบ้านของเธอ 写完了吗เขียนเสร็จหรือยัง เขียนเสร็จแล้วหรือยังนั่นเองนะครับการบ้านของเธอเขียนเสร็จแล้วหรือยังนะครับเด็กชายคนนี้ขอพ่อเล่นเกมพ่อก็เลยถามว่าการบ้านทำเสร็จหรือว่าเขียนเสร็จแล้วหรือยังนะครับ เอามาดูข้างล่างกันต่อนะครับ โอเค เด็กชายคนนี้ก็เลยตอบกลับไปนะครับพูดตามฉันนะครับ我的作业我的作业การบ้านของผม ต่อไปครับ还没写完还没写完我的作业นะครับการบ้านผม还没ยังไม่写完เขียนเสร็จยังไม่เขียนเสร็จนะครับเราจะแปลไทยเป็นไทยก็คือยังเขียน ไม่เสร็จนะครับยังเขียนไม่เสร็จนะครับ还没写完แปลว่ายังเขียนไม่เสร็จหรือ ยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับ我的作业还没写完ฉะนั้นนะครับ ถ้าการบ้านไม่เสร็จเล่นเกมได้ไหม ยังเล่นไม่ได้นะครับฉะนั้นพ่อก็เลยตอบกลับไปว่านะครับผู้ตอบ是你写完作业อ่านตามนะครับ你写完作业แปลว่าเธอเขียนเสร็จการบ้านหรือแปลว่าเธอเขียนการบ้านเสร็จนะครับต่อไปคำนี้ผู้เราสื่อ在在แปลว่าค่อยนะครับทำอะไรเสร็จแล้วค่อยทำอะไรนะครับผู้เราสื่อ在玩吧อีกรอบนะครับ在玩吧แปลว่า เธอเขียนการบ้านเสร็จแล้วค่อยเล่นก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทสนทนาของบทที่3นะครับของป.6 ด้วยกันนะครับ ยังไม่จบนะครับเราจะมาฝึกสนทนากันข้างหลังนะครับข้างหลังนะ เปิดต่อไปเลยนะครับ ผู้ตอบนะครับเลี่ยนอีเลี่ยน มาฝึกกันเถอะ คำว่าเลี่ยนคือการฝึกฝนนะครับเลี่ยนอีเลี่ยนคือมาฝึกกันนะ <coughs> จริงๆอันนี้นักเรียนจะต้องฝึกอ่านเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวครูจะสอนอ่านแล้วกันนะครับผู้ตามชื่อนะครับ游戏游戏游戏แปลว่าอะไรครับนักเรียน โอเคแปลว่าเกมนะครับอีกรอบนึงครับผู้ตามชื่อ游戏แปลว่าเกมนะครับต่อไปผู้ตามชื่อ玩游戏玩游戏แปลว่าอะไรเอ่ย玩游戏แปลว่าเล่นเกมนะครับเล่นเกม ขั้นต่อไปครับพวกเรา是可以玩游戏吗รวบอ่านทั้งหมดนะครับพวกเรา是可以玩游戏吗แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า ขอเล่นเกมได้ไหมนะครับ ขอเล่นเกมได้ไหมนะครับเด็กผู้ชายคนนี้ชี้ไปที่เครื่องเกมแล้วเราบอกว่า ขอเล่นเกมได้ไหมนะครับผู้ถามสี่ลำหนึ่ง可以玩游戏吗แปลว่าสามารถที่จะเล่นเกมได้ไหมหรือขอเล่นเกมได้ไหมนะครับโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝึกสนทนา ง่ายๆนะแปลจากหลังมาหน้านะครับ คำศัพท์เพิ่มเติมนะครับในหน้านะครับของ ฝึกนะครับ ฝึกสนทนานะครับ คำแรกนะครับ นักเรียนลองดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะลองไปเขียนคำอ่านคำแปลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ในส่วนของคำแรกครับก็คือเกออันการการ มัวเอาเมาเมา กันเมา กันเมานะครับ แปลว่าเป็นหวัดไม่สบายนะครับ จามนู่นนี่นั่นเอยนะครับ มีน้ำมูกไหลนะครับเราเรียกว่าเป็นหวัดนะครับกันเมานะครับ กันเมาแปลว่าเป็นหวัดนะครับ คำต่อไป พูด是西耶谢写乌安弯完写完写完แปลว่าเขียนเสร็จนะครับ写完แปลว่าเขียนเสร็จเฉียเขียนหวานเสร็จนะเฉียหวานเขียนเสร็จนะครับเช่น写完作业นะครับ เขียนการบ้านเสร็จนั่นเอง คำต่อไปนะครับ พวก是 e o u 有 e o u 泳游泳游泳แปลว่าว่ายน้ำคำนี้เราเรียนไปตอนป .5 แล้วเนาะคำนี้นะครับ ตอนป .5 เทอม2นะครับ เราเรียนไปแล้วนะครับ游泳ว่ายน้ำนะครับ คำต่อไปนะครับ พูด是打羽毛球打羽毛球แปลว่าตีแบดมินตันหรือว่าเล่นแบดมินตันนั่นเองครับคำว่า打นะครับ แปลว่าตีหรือเล่น羽毛คือขนไก่ขนนกนะครับฉิวก็คือบอล打羽毛球คือการตี ลูกแบดมินตันนั่นเองนะครับหรือเล่นแบดมินตันนั่นเองนะครับคำนี้打羽毛球เราก็เคยเรียนไปแล้วนะครับ ตอนป .5 นะครับเทอม2นะในส่วนของกิจกรรมกีฬานะครับ คำต่อไปดีกว่า คำนี้ครับพวก是看电视เราสะกดตามเหล่าซือนะครับเคออันคันขั้น เตเยียนเตียนเตียน ต่อไปชื่อ视看电视เป็นเสียงสี่หมดเลยเนาะขั้นแรกนะครับ แปลว่าดูคำว่าเตี้ยนชื่อแปลว่าทีวีนะครับขั้นเตี้ยนชื่อคือการดูทีวีนั่นเองนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับพวกเรา是看电视ดูทีวี คำนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเราเคยเรียนไปตอนไหนนะน่าจะอยู่ประมาณช่วงป .4 นะครับป .4 นะ看电视นะครับ เรามา ดูต่อดีกว่ามีอะไรอีกไหมนะ นะครับในส่วนของฝึกสนทนานะครับ ตอนที่2นะครับนักเรียน ตรงนี้นะครับอ่านตามฉันครับ你写完作业你แปลว่าเธอนะครับ写完作业เขียนเสร็จการบ้านหรือเขียนการบ้านเสร็จนะครับต่อไป再玩吧พูดตามนะครับ再玩吧ค่อยเล่นก็แล้วกันนะครับ你写完作业เธอเขียนการบ้านเสร็จ再玩吧ค่อยเล่นก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะสลับกันครับสีเขียวกับสีเขียวสีชมพูกับสีชมพูนะครับเราจะเปลี่ยนคำนะครับจากตอนแรกนะครับตัวอย่างประโยคเขาคือเขียนเสร็จเธอเขียนเสร็จการบ้านแล้วหรือว่าเธอเขียนการบ้านเสร็จแล้วนะครับค่อยเล่นก็แล้วกันนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นครับคำนี้ว่า是感冒จำได้ไหม感冒นะครับเราเรียนไปคำศัพท์คำแรกนะครับแปลว่าเป็นหวัดนะครับต่อไปพวก是好了好แปลว่าดีนะครับ好了คือดีขึ้นแล้วนะครับสี่คำนี้อ่านตามชื่อนะครับ感冒好了แปลว่า หายจากการเป็นหวัดแล้วนะครับดีขึ้นแล้วจากการเป็นหวัดนั่นเองนะครับหายจากการเป็นหวัดแล้วนะครับพวก是你感冒好了แปลว่าเธอหายจากการเป็นหวัดแล้วนะครับต่อไปพวก是在ค่อยนะครับพวก是游泳ว่ายน้ำแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าเธอหายจากการเป็นหวัดแล้วค่อยว่ายน้ำก็แล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งพวกเรา是你感冒好了再游泳吧แปลว่าเธอหายจากการเป็นหวัดแล้วค่อยว่ายน้ำก็แล้วกันนะครับ โอเคต่อไปข้างล่างนะครับอันนี้เหมือนกันเลยนะครับ写完作业写完作业อันเดียวกันเลยนะครับอ่านตาม是你写完作业เธอเขียนการบ้านเสร็จ ต่อไปครับพวก是再打羽毛球吧แล้วหนึ่งครับ再打羽毛球吧你写完作业เธอเขียนการบ้านเสร็จนะครับ再打羽毛球吧แล้วค่อยตีแบดมินตันหรือว่าเล่นแบดมินตันก็แล้วกันนะครับปะก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับพวกเรา是吃吃แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ากินนะครับ吃แปลว่ากินหวานแปลว่าอะไรครับหวาน เสร็จนะครับต่อไปคำนี้ครับว่า是饭饭แปลว่าข้าวนะครับพวกเรา是คำแรกกับคำสุดท้ายนะครับพวกเรา是吃饭吃饭吃饭นะครับแปลว่ากินข้าวนะครับ吃饭แปลว่ากินข้าวพวกเรา是吃完饭吃完饭แปลว่ากินข้าวเสร็จนะครับ吃完饭กินเสร็จข้าวหรือกินข้าวเสร็จนะครับ ค่อยทำอะไรเอ่ยคำนี้พูดถึง看电视ดูทีวี เรามาดูประโยคนะครับเราจะใช้ประโยคตัวอย่างนี้นะครับเอาเปลี่ยนสลับที่กันนะครับสีเขียวสีเขียวสีชมพูสีชมพูนะครับพูดเรา是你吃完饭อีกรอบหนึ่ง你吃完饭เธอกินข้าวเสร็จ ต่อไปครับ再看电视吧อีกรอบหนึ่ง再看电视吧แปลว่าค่อยดูทีวีก็แล้วกันนะครับกินข้าวเสร็จแล้วค่อยดูทีวีก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็เป็นการฝึกสนทนาเนาะให้เราที่จะสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับกับคำศัพท์ต่างๆนะครับนี่อะไรอะไรเสร็จนะครับจ่ายอะไรอะไรเนาะเธอทำอะไรเสร็จแล้วค่อยทำอะไรอะไรนะครับ ก็ ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวประกอบในอักษรจีนเนาะอันนี้อ่านว่าถีถูผัง ถีถูผังนะคือเป็นตัวอย่างตัวประกอบนะครับในอักษรจีนที่ใช้กันบ่อยเหมือนกันครับเป็นเกี่ยวข้องกับดินนะครับพื้นที่ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเมืองอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับ โอเค ก็ตัวอย่างอักษรจีนที่ใช้ตัวประกอบนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับบทสนทนาของบทที่3 ป.6 ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ